สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาพูดช่วงค่ำๆ หลังจากประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็เลยมาหาเวลาว่างมาคุยกับพี่น้องคือเก่า วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาหยิบประเด็นมาเว้าอยู่ประมาณสองประเด็นที่พี่น้องเฮาได้ฟังกันครับผม ประเด็นแรกคือเรื่องหล้าน้อยฮ้องเพลงลงเฟซบุ๊กนะครับเนาะ คือเพลงเตรียมที่จะร้องกับแม่จินเนาะครับเนาะ แม่จินตหรา พูนลาภเนาะครับเนาะ แม่จินตหรานี่ก็เป็นคนเกษตรวิสัยบ้านผมเด้ อยู่บ้านจานบ่ จำบ่ผิด คนเกษตรอำเภอเดียวกันกับผมนะครับผม สำหรับหล้าน้อยก็เหมือนซ้อมร้องเพลงแล้วก็เอาลงนะครับพี่น้อง เป็นเนื้อหาที่ดีมากเลยนะครับผม เป็นเนื้อหาที่ผมว่าฟังแล้วโอเคเลยนะครับ ดีเลยแหละ นี่ขนาดยังบ่ทันใส่ซาวด์ใส่หยังลงไปนะครับผม คือผมว่าโอเคนะ เพลงนี้ดีเลยแหละ มักอยู่ครับพี่น้อง นี่ละหล้าน้อย นี่พี่น้องลองคิดเบิ่ง นี่ความดัง ความดังหล้าน้อยกำลังสิทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ความดังของหล้าน้อยกำลังสิเป่งไปเรื่อย เป่งไปเรื่อย นี่แหละคือคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังจริงไหม ลองคิดเอา ลองถ้าเบิ่งหลังจากร้องกับแม่จินเสร็จแล้ว ต่อไปต้องมี ก็มีน้องกระต่ายเนาะครับ กระต่ายมาร้อง พี่น้องลองคิดเบิ่ง ต่อไปหล้าน้อยสิดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงขึ้นไปเลย พี่น้องเฮาที่สนับสนุนหล้าน้อยสบายใจได้เลย โดยเฉพาะพี่น้องพลังเงียบเนาะ พลังเงียบทีมงานของพ่อกานต์ชัยที่สนับสนุนหล้าน้อยนะครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านรอดูความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของหล้าน้อย รอดูความสำเร็จที่อลังการของหล้าน้อย พี่น้องสนับสนุนให้กำลังใจหล้าน้อย สบายใจที่สุด อย่าไปคิดหลาย การสนับสนุนส่งกำลังใจให้หล้าเป็นสิ่งที่สบายใจดีที่สุด เพราะผมเชื่อเลยว่าหล้าน้อยก็ต้องมีมาอ่านแน่ ถ้าหล้าน้อยเปิดมาเจอสิ่งที่เราคอมเมนต์กันพูดคุยกัน ไม่ว่าจะช่อง YouTube ช่องไหนช่องนั้นช่องนี้ เห็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านคอมเมนต์ถึงหล้าน้อย มอบความรักถึงหล้าน้อย พร้อมที่จะสนับสนุนหล้าน้อยต่อไป ผมเชื่อเลยว่าหล้าน้อยสิมีความสุข แม้กระทั่งอาจสิบ่แม่นน้องหรือพี่ๆ หลายๆ ท่านในทีมงานรถตู้ เข้าไปอ่านเจอ โอ้ พี่น้องเฮาคอมเมนต์สิ่งที่ดี สิ่งที่ดีส่งมาถึงหล้าน้อย ให้กำลังใจหล้าน้อย บอกรักหล้าน้อย นี่สิ่งที่เราทำดีที่สุดครับผม สบายใจทุกอย่าง การที่เราไม่พูดอะไรที่มันไปกระทบคนอื่น มันเป็นสิ่งที่สบายใจ และมีความสุขที่สุดแล้ว อย่างน้อยหล้าน้อยก็มีความสุข เข้ามาอ่าน เลื่อนเลื่อน โอ้ย โอ้ย พี่น้องเฮาฮักเฮา พี่น้องสนับสนุน นี่คือสิ่งที่ดีๆ เมื่อกี้ผมเว้าถึงเรื่องพ่อกานต์ชัย ผมไปนั่งดู หลายมื้อแล้วล่ะครับผมไปนั่งดูช่องนางเอกปอมแปมนะครับเนาะ ไปถ่ายพ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยก็นั่งกินข้าวอยู่นะครับผม สิ่งหนึ่งที่พ่อกานต์ชัยเว้ามา พ่อกานต์ชัยบอกว่าหล้าน้อยว่าเพลงนี้สิติดหนึ่งมาแรง อ้าว หล้าน้อยบอกพ่อกานต์ชัยมาสิ FC พลังเงียบและ FC ทุกท่านก็ว้าวุ่นสิครับ บ่ได้เด้อครับพี่น้อง เพลงพ่อกานต์ชัยต้องติดหนึ่งมาแรงเด้อครับผม อันนี้คือช่วยประชาสัมพันธ์เลยนะ ว่าหล้าน้อยได้เว้ากับพ่อกานต์ชัยนะ พ่อกานต์ชัยก็เว้ามาเองดอกครับว่าหล้าน้อยว่าเพลงพ่อกานต์ชัยต้องติดหนึ่งมาแรง FC ก็ต้องว้าวุ่นสิครับ รออะไรครับ รอสนับสนุน รอดันครับ พ่อกานต์ชัยก็ส่ำพ่อฮักคนหนึ่ง ฮักแฮงเลยล่ะ พ่อที่รักหล้าน้อย สนับสนุน จิตใจเด็ดเดี่ยว ยืนหนึ่งคือผมอะ สไตล์คือกันเลย ฮักคือฮัก ฮักไผคือฮักคนนั้น นี่คือสไตล์พ่อกานต์ชัย ผมกับคนหนึ่งติดตามพ่อแล้วก็ดูตลอด นี่คือพ่อกานต์ชัยเป็นคนที่สนับสนุนหล้าน้อย พวกเราในฐานะ FC แม่นบ่ครับ เราก็ร่วมกันสนับสนุนพ่อกานต์ชัยด้วยวันที่พ่อปล่อยเพลงก็ดีครับผม นี่แหละครับคือสิ่งที่ดี สนับสนุนกันไปเฮา อย่าไปซีเรียสเรื่องอันไหนที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไป เอาที่สิ่งที่เฮาตั้งมั่นเลย หล้าน้อย หล้าน้อยก็คือหล้าน้อย พอจบ สบายใจที่สุด ผมที่เว้านี่บ่แม่นว่าให้แบ่งแยกหรือคือเพื่อความสบายใจครับผม ผมเว้ามาเพื่อความสบายใจ ถูกใจเหมือนผมนี่ สบายใจเด้ ผมเว้าหล้าน้อยอย่างเดียว ผมบ่ได้ซีเรียสเด้ เพราะว่าผมฮักหล้าน้อย ผมก็เว้าหล้าน้อย บ่มีไผมากวนผมเด้ เพราะว่าผมยืนหนึ่งอยู่แล้ว ยืนหนึ่งเรื่องหล้าน้อยอยู่แล้ว หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหลายๆท่านนั่งดูได้เลย ผมยืนหนึ่งกับหล้าน้อย สบายใจ ผมสนับสนุนหล้าน้อย บ่มีไผมากวน ถูกใจผม ผมก็คือคอมเมนต์หลายๆท่านที่เข้าไปดูนะ พี่น้องเฮาลองกลับย้อนไปเบิ่งคลิปช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด พี่น้องเฮาเข้ามาสนับสนุนเด้ มาให้กำลังใจ นี่คือความสุข เขาเอิ้นคอเดียวกัน ถ้าคนในวงเขาเอิ้นคอเดียวกัน คันแม่นคนคบกันเป็นเพื่อนกัน นิสัยนี่กัน สไตล์เดียวกัน ชอบสิ่งที่เดียวกัน การพูดจามันก็เลยไปง่ายครับ เข้าใจง่าย คือเรารักหล้าน้อย ก็สนับสนุนหล้าน้อย นำสิ่งที่ดี ส่งกำลังใจดีๆ ส่งไปถึงหล้าน้อย แม้กระทั่งทีมงานรถตู้ก็ดี พ่อกานต์ชัยก็ดี พ่อเอก พ่อนนท์ก็ดี นี่คือสิ่งที่พวกเราสามารถส่งต่อไปได้ แม้กระทั่งว่างๆเด้อพี่น้อง เข้าไปดูช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ผมนี่เข้าไปดู ไม่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจและมาลัยออนไลน์ พ่อเอกเว้าเสมอในช่อง YouTube พ่อเอก พ่อเอกสิบอกว่าเข้ามาเบิ่งก็ถือว่าให้กำลังใจแล้ว ก็เหมือนการให้มาลัยออนไลน์ แค่ดูไม่ข้ามโฆษณา กัดแข้วเอานิดนึงพี่น้อง กัดแข้วอีกนิดนึง โฆษณาก็จบแล้ว ไม่ข้ามโฆษณา ให้กำลังใจพ่อหลายๆ ไปเบิ่งให้กำลังใจ บ่แม่นแต่ทีมงานรถตู้ ทีมงานทุกคนครับที่ให้กำลังใจ ส่งไปให้หล้าน้อย นี่สิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรารัก สนับสนุนที่เรารัก เดินให้ตรงๆ แล้วเฮาก็สิสบายใจ เรื่องไหนไม่ใช่เรื่องพวกเราก็ปล่อยผ่านไป เอาที่ว่าส่งกำลังใจให้หล้าน้อย ทำหน้าที่ในฐานะ FC หล้าน้อย ทำยังไงไม่ให้หล้าน้อยเครียด ทำยังไงก็ได้ให้หล้าน้อยสบายใจ คอมเมนต์ยังไงก็ได้ให้หล้าน้อยมีความสุข ส่งกำลังใจ เหมือนที่หล้าน้อยส่งไปในช่องแต่ละช่อง บ้านฮักแต่ละบ้านฮัก แม้กระทั่งกลุ่มไลน์ กลุ่ม หล่าน้อยส่งกำลังใจมา แค่หล่าน้อยยิ้มเข้ามาก็มีความสุข มีพลังบวก เมาพลังบวก ส่งกำลังใจอย่างเดียว สนับสนุนอย่างเดียว สบายใจพี่น้อง อันไหนที่มันนี่ก็เดินผ่านไป ปล่อยไป ก็ทำสิ่งที่เรารักสนับสนุน เราไม่ได้ว่าให้ใคร เราไม่ได้ทำร้ายใคร แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมบอกถืกบ่ เราไม่เคยว่าให้ใคร และไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่มีใครว่าเราอยู่แล้ว เพราะเราส่งแต่ความรัก การรักหล่าน้อย เราส่งความรักอย่างเดียว ส่งไปความรัก ไม่มีใครมาทำร้ายความรักเราได้ เพราะเราไม่มีสิ่งไม่ดีไง มีแต่สิ่งดี ความรักส่งให้กัน กำลังใจส่งให้กัน ความรักที่ดี กำลังใจที่ดี สิ่งนี้ไม่มีใครทำร้ายเราได้แน่นอน 100% แม้กระทั่ง FC ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านส่งความรักให้หล่าน้อย เหมือนผมนี่ ผมบ่แม่นว่าผมดีเด้ แต่หมายถึงว่าผมจิตใจเด็ดเดี่ยว ส่งแต่ความรัก พูดแต่สิ่งที่ดีให้หล่าน้อย ความสุขก็จะเกิดขึ้น แม้กระทั่ง FC ทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องผมนี่ ผมมีความสุขเด้ ผมก็ตอบอย่างมีความสุข เพราะเป็นพลังบวก ความรักที่มาจากใจแต่ละท่านที่มาคอมเมนต์ แล้วผมก็ตอบ สังเกตดีๆ เดี๋ยวผมตอบเกือบคอมเมนต์เด้ ตอบเกือบหมด นอกจากอันไหนมันไม่เห็นจริงๆ ครับผม สำหรับทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องผมสบายใจ สังเกตว่าผมตอบเกือบคอมเมนต์ ตอบทุกอย่างเลย ผมมีเวลาผมจะรีบตอบ ช่วงไหนขับรถรับนักเรียนหรือกระทั่งผมประชุมหรือเฮ็ดงานอยู่ผมก็บ่ได้ตอบ แต่สัญญาว่าผมจะมาตอบ นอกจากคอมเมนต์ที่ว่าต่อกันไป ผมอาจสิบ่เห็น ผมสิเห็นคอมเมนต์แรกหลักๆ ของแต่ละท่าน แต่ว่าหลายๆ ท่านเข้าไปคอมเมนต์ต่อกัน ผมก็อาจสิบ่เห็นนะครับผม สำหรับสิ่งไหนที่ผมเห็นผมตอบทุกอย่าง สบายใจพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ช่องผม <laughs> คอมเมนต์เพิ่นว่าออกลาวเสย <laughs> อย่าว่ากันเด้อ มีลาวมีไทยแน่ ถ้าคอมเมนต์ช่องผม ผมเชื่อเลยว่าผมตอบทุกท่าน เพราะว่าผมถือว่าทุกท่านเป็นผู้มีพระคุณผม เข้ามาเบิ่งช่องผม มาคอมเมนต์ช่องผม แสดงว่าท่านจิตใจดี มาให้กำลังใจผมเลยแหละ ผมก็ต้องตอบสิ่งที่ท่านคอมเมนต์มา ผมเข้าใจจุดยืนตรงนี้ ผมพยายามตอบ เวลาว่างจะรีบตอบทันที พี่น้องแม่นบ่ครับ สิ่งนี่ละพี่น้องอย่าลืมว่า หล่าน้อยฟีเจอริ่งกับแม่จินตหรา พูนลาภ ก็อย่าลืมเข้าไปกดเบิ่งกดให้กำลังใจครับ แม้กระทั่งช่องพ่อกานต์ชัย เพลงพ่อกานต์ชัยที่กำลังจะออก แสดงจุดยืน แสดงพลัง แม่นบ่ครับพี่น้อง แสดงพลังความรัก ความเมตตาให้แก่หล่าน้อย หล่าน้อยสิมีความสุขครับพี่น้อง เฮาเดินสายตรงอย่างเดียว บ่ต้องไปอ้อมค้อม ทางโค้งบ่ต้องโค้ง เฮาเดินตรงอย่างเดียว ตรงไปหาหล่าน้อยกับทีมงาน พอจบ สบายใจ สบายใจทั้งเราและทุกคน บ่มีไผมารบกวน แม่นบ่ครับพี่น้อง หลายๆ ท่านเข้ามาดูช่องผมรู้เลยว่าช่องผมไม่มีดราม่านะ เพราะว่าหยัง เพราะผมสายตรงนะ ผมบ่ได้ไปแวะไปเวียนทางใดนะ ผมตรงอย่างเดียว สายซื่อเนาะ คนฮักก็คือฮักไง จิตใจเฮาฮัก เฮามีความสุขในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เราพูด พูดแล้วมีความสุข ผมก็มีกำลังใจเฮ็ดซุมื้อเด้ นี่แหละสิ่งที่จะบอกพี่น้องว่า นี่แหละความรักที่มอบให้หล่า เดินให้ตรงพี่น้องครับ อย่าลืมไปสนับสนุนเพลงหล่าและกับพ่อกานต์ชัย ผมรอฟังเพลงนี้ หลาน้อยทำสิ่งไหนอะไรอะไรมา เราก็พร้อมที่สนับสนุน เพราะเรารักในตัวหลาน้อยครับผม สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม บ๊ายบาย